เริ่มต้นเช้านี้ที่ปารีสค่ะ น้องญาญ่าไปถ่ายแบบก่อนที่จะไปดูแฟชั่นโชว์สำหรับคืนนี้แม่ลุคแต่ละลุคของญาญ่าเนี่ยสวยจริงๆ แต่ละชุดเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใส่ไปในวันทำงานได้เลย อย่างชุดนี้นะคะเป็นชุดเดรส สีดำสลับกับเขียว น่ารักไปอีกแบบนึง วันนี้นะคะนอกจากน้องญาญ่าแล้ว พี่แคทค่ะ ก็บินตรงมาสมทบกับน้องย่าด้วย สาวๆ แห่งครอบครัวสเปอร์บันพร้อมแล้วค่ะ กับงาน LV Fall Winter 2025
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าถึงปารีสเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยติดตามกันนะคะสำหรับ Louis Vuitton Fall Winter 2025 ค่ะ จะได้ชมกันวันที่ 11 ตอนเวลาตี 2บ้านเรานะคะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ จะได้ลุ้นกันว่าย่าจะได้ใส่ชุดอะไร ฝากด้วยค่ะ
สำหรับคืนนี้ค่ะแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตองจะเริ่มในเวลาตี 2ประเทศไทย ยังไงก็รอติดตามชมว่าน้องญาญ่าจะมาในลุคแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูพรีเซนเตอร์สาวสวยของยูนิโคลน่ารักจริงๆ น้องย่า ในระหว่างที่แฟนไม่อยู่ค่ะ พี่แบร์ก็ทำหน้าที่ดูแลป๊าป๊ากับมาม่า นี่ล่าสุดพามาม่าค่ะ ไปทานอาหารแซ่บๆกันเลย น่ากินทั้งนั้น